ค่ะ วันนี้ย่าจะมา ติดไมค์กัน วันนี้ย่าจะมา ปลูกอันเนี้ยปลูกกระชายย่าขุดกระชายมา ย่าขุดมาเมื่อตะกี้นี้ย่าก็เลยจะลงปลูกเลย อันเนี้ยย่าจะปลูกเลย เพราะว่า มัน เอาไว้นานเดี๋ยวเหี่ยว เพราะย่าไอ้นี่ ย่าก็หา ที่คุ้ยดินไม่ได้อีก หาที่คุ้ยดินก่อน ไม่ได้หยิบมาสิ เจอแล้ว ย่าจะคุ้ยดินก่อนเพราะขุดมาแล้วก็ต้องปลูกเลยเนี่ยลงตะกร้านี้เลย ก็อยู่ตรงนั้นมันน้ำมันท่วมไม่ออกหัว ดินแน่นด้วย อันนี้เนี่ยย่าซื้อทำน้ำยาครั้งนู้นนะย่าก็วางไว้เขาชุ่มเขาก็ออกรากเลยเนี่ย ย่าก็เลยจะ มาปลูกใส่ตะกร้าเนี่ย ปลูกไว้สักตะกร้าหนึ่งมีเท่าไหร่มีก็ปลูกลงไว้อะเพราะว่าเวลาแกงเดี๋ยวนี้ต้องใช้อะแกงส้มก็ต้องใช้อู้อันนี้ลงรากแล้วนะเนี่ย ได้รากแล้วนะนี่ นี่อันนี้ลงรากแล้ว เนี่ย ลงรากหน่อยละ <laughs> เอารากเก็บไว้แล้วกันเอาหัวทิ่มไปเลย เอาหัวทิ่มไป เนี่ยย่าก็จะทิ่มไปอย่างเงี้ยอันนี้คือเขามีไอ้นี่แล้ว เนี่ยเอาก้มต่ำอีกนะ อันนี้ก็มีงอกแล้วเนี่ย ย่าก็เลยเอาใส่ไปเลย อันนี้ตั้งไว้เลย ย่าเอาจะเอาตั้งไว้เลยเนี่ยมองไม่เห็นในตะกร้าเนี่ย ย่าจะเอาตั้งไปเลย คือปลูกนั่นไปเลย อันนี้ก็ขุดมาเป็นต้นแล้ว ตะกร้าหนึ่งอาจจะเหลือก็ได้ย่าอาจจะปลูกสักสองตะกร้า เพราะมันก็เยอะเหมือนกัน เอาไว้ที่ร่มก่อนแล้วกัน เอาไว้ตรงนั้นเขาไม่ออกรากให้เราได้กินไม่ออก แง่งเพราะว่าดินแน่นด้วยแล้วก็ เวลาฝนตกหน้าฝนน่ะนี่จะเข้าหน้าฝนแล้วพอหน้าฝนเขาก็ น้ำท่วม ทีนี้เขาก็เน่า เขาพอหน้าแล้งเขาก็ฟื้นเสร็จแล้วมันก็ไม่รอดไง มันก็ไม่มีหัวให้เรากินสักทีเนี่ยย่าทิ้งไว้ประมาณสัก เป็นปีแล้วปีสองปีแล้วมั้งย่า ตั้งแต่ย่าขายน้ำจีนน้ำยาแล้วย่าก็เอาหัวปิกปักไว้ย่ากะว่าทีนี้พอย่าเลิกขาย ย่าก็เลยไม่ได้ขุดไม่ได้อะไรอ่ะ พอถึงเวลาหน้าแล้งเขาก็ขึ้นมาอีกแต่เขาก็ไม่มีรากให้เรากินนะ ไม่ออกรากให้เราได้กินสงสัยจะเป็นสักสองกระถางแล้ว อันนี้เต็มแล้วเต็มแล้วค่ะเต็มแล้วโอ้อันนี้แตกหน่อมาแล้ว อันนี้เอาแค่นี้พอ เต็มแล้วสงสัยจะต้องเอาอีกกระถางหนึ่ง อีกตะกร้าหนึ่ง อีกตะกร้าหนึ่ง นี่เหลืออีกหน่อยหนึ่งเนี่ยเหลืออีก เยอะเหมือนกันได้ตะกร้าหนึ่งอ่ะ อันนี้ เดี๋ยวใส่กระถางนี้แล้วกัน กระถางนี้แหละ เอาดินเนี้ย ดินนี้ไม่แน่นดี ดินเนี้ยใส่ไปเลย ถังนี้แล้วกัน เอาดินใส่ไปเลย อันนี้ ดินปลูกใหม่ไม่ต้องผสมอะไรมากแต่เขามีใบไม้มีอะไรแล้วย่าก็ผสมอะไรเหมือนกัน ทีนี้เดี๋ยวก็ฝังไปเลย ฝังไปเลย เดี๋ยวเรา เอาดินที่หมักใส่ไปหน่อย ดินหมักเนี่ย ดินหมักปุ๋ย ใบไม้ไอ้น้ำหมักผลไม้เนี่ยคงใช้ได้แล้วหลายวันแล้ว อาทิตย์นึงได้แล้ว เนี่ย ย่าก็จะไอ้นี่เลยเนี่ย ใส่ไปเลย ปักไปเลยเนี่ย ปักไปหลุมสองได้สองหลุมเลยอ่ะ ดีมากเลยได้สองหลุม ได้สองหลุมค่ะ อันนี้ ต้น กำลังเล็กอันนี้หลุด คงรอดมั้ง คงไม่ตายอ่ะ คงรอดอ่ะเพราะว่า ย่าค่อยๆทำมา เนี่ยยังอยู่อีกสองต้น อันนี้หัวมัน หัวยังไม่งอกเอาฝังไปเลย ฝังไปเลยเดี๋ยวก็คงขึ้นอ่ะ อันนี้ก็ฝังไปเลย เดี๋ยวขึ้นเขาก็ออกรากขยาย เราก็เอาไว้แกงส้มเอาไว้ทำอะไรผัดชาผัดอะไรอย่างเงี้ยย่าชอบทำกับข้าวอ่ะ เอาไว้ทำได้หมดถ้าแกงส้มใส่กระชายอ่ะจะอร่อยไง เนี่ยได้สองตะกร้า อันนี้รากได้รากมาหน่อยก็เก็บไว้ กินได้อ่ะรากกระชายเนี่ย นี่บดกินก็ได้นะกระชายอ่ะ บดกิน บดแทน กินแทนน้ำก็บำรุงดีอยู่ เดี๋ยวย่ายกอันนี้ขึ้นมาก่อน ใส่ไอ้นี่ไปอีกหน่อยให้เขาชุ่มชื้นใบไม้ อันนี้ใบไม้เยอะนะ ไม่ค่อยมีอะไร ถ้าปุ๋ยนั่นนะเดี๋ยวเขาแรงเขาจะตายอีก ย่าอยากได้กระชาย พอเห็นขึ้นแล้วย่าก็อยากได้เอามาปลูก อันเนี้ยย่าจะเอาไว้ที่ร่มก่อนเพราะถอนมาใหม่ๆเดี๋ยวร้อน ดันอึ๊บ ย่าไว้ที่ร่มก่อนเดี๋ยวร้อน เนี่ยตรงนี้ร่มย่าต้องเอาไว้ตรงนี้ก่อน ทีนี้ย่าก็จะไปเอาน้ำมาลด ย่าก็ได้น้ำมาแล้ว ย่าได้น้ำมาแล้ว ย่าก็จะรดน้ำแล้วเนี่ย ได้น้ำมาแล้วรดน้ำหน่อย เพื่อให้เขาชุ่มชื้น เพราะกระชายเขาก็ชอบชุ่มชื้น แต่เขาก็ไม่ชอบแฉะ น้ำขังน้ำอะไรเขาก็ตายเหมือนกัน เขาต้อง ชอบชุ่มชื้นเฉยๆแต่แฉะไม่ได้ น้ำขังน้ำอะไรเขาก็ ตาย ถ้าหัวไม่เน่าก็จะขึ้นใหม่ พอหน้าแล้งเขาก็จะขึ้นใหม่ เนี้ยรดหมดเลยเนี้ย อันนี้ ย่าก็วันนี้ย่าก็มาปลูก กระชาย อันนี้เลื่อนไปนี่เลย เอาไว้ตรงเนี้ยที่ร่มหน่อยอันเนี้ย ย่าก็ว่า มาวันนี้มาปลูกกระชายแค่นี้แหละค่ะย่าอยากจะมีของมากินให้หมด คือไม่ต้องไปซื้อเขา อันนี้ เพราะว่า ย่าไม่อยากซื้อเขาอะ ซื้อเขาเราก็เสียตังค์และแถมก็จ้างมอไซค์อีกเสียค่ามอไซค์อีก แล้วก็ออกนอกบ้านไม่ค่อยได้ด้วย ย่าก็เลยว่าจะปลูกไว้ครบหมดทุกอย่างอะ อันนี้ก็ วันนี้ก็คงจะมีแค่นี้ละจ้าเพราะว่าย่าไปขุดยังขุดไม่หมดนะ แล้วก็ไปเจอแมวออกลูกอีกร้องแง้วแง้วแง้วอยู่ที่ต้นคนต้นไม้ ย่าตอนต้นๆน่ะมีเสียงแมว เพราะว่าแมวร้องแง้วแง้วแง้วออกลูกมาในข้างกระถางต้นไม้ย่าก็ต้องหลบมันอีก สงสารมัน ก็จะหลบมันอีกอันนี้ เป็นอะไรเนี่ย ย่าก็ ออกลูกมาตัวหนึ่งมั่งเสียงร้องแป้วแป้วแป้วย่า ก็ไปขุดกระชาย ก็ต้องหลบต้องเลี่ยงเขา อันนี้ก็คงจะรอดอ่ะเขียวและสวยอ่ะ วันนี้ก็คง ย่าก็คงจะมาแค่นี้ละจ้ะ สวัสดีค่ะ